เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาตัวรอดหรือดิ้นรนเท่านั้น แท้จริงแล้วเราเกิดมาเพื่อแบ่งปัน ไม่ว่าเราได้สิ่งใดมา เราจำเป็นต้องแบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยเสมอ หากมีการแบ่งปัน ทุกคนจะได้ประโยชน์ และท้ายสุดทุกคนจะได้พบหัวใจที่เต็มไปด้วยรักอย่างแท้จริง เราต่างเป็นสะพานของฟากฟ้าจากจิตใต้สำนึกสู่จิตสูงสุดของจักรวาล เราจะทำให้ความฝันและความปรารถนาอันแรงกล้าเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณอันสูงสุด ถ้าคุณรู้อะไรสักอย่าง ก็โปรดให้คนอื่นได้รู้สิ่งนั้นจากคุณด้วยเช่นเดียวกัน เราจะต้องเคารพต่อจิตวิญญาณ เราต้องเคารพต่อความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ เราควรช่วยเหลือกันและกัน และระหว่างที่เราให้กำลังใจหรือช่วยเหลือผู้อื่น เราจะพบความสุขล้ำลึกที่สุดจากดวงวิญญาณนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะค้นพบความหมายของชีวิตจากสิ่งที่เรามีอยู่ในจิตวิญญาณสูงส่งที่เราปรารถนาจะค้นพบสัจธรรมชีวิตในรูปแบบ Enlightenment ซึ่งไม่ใช่การหลุดพ้นไปสู่โลกใหม่อย่างที่เราเข้าใจ แต่เป็นการอยู่ในโลกเก่าที่เป็นอิสระจากการถูกรุมเร้าและถูกจองจำ ความงดงามของชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นแค่สายตาที่มองเห็น แต่คือการตระหนักรู้ถึงความลึกล้ำของจิตวิญญาณ และการเข้าถึงความรู้สึกในจิตอย่างแท้จริง